สวัสดีค่ะ อาจารย์ยโสธราพาเที่ยวนะคะ นี่คืออโรคยาศาลนะคะ ปราสาทกุฏิฤาษีนะคะ เป็นชนิดอโรคยาศาลนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด นี่คือกุฏิฤาษีบ้านหนองบัวลายนะคะ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อันนี้คือด้านหน้าพระพลาด้านหน้า ลานในการประกอบพิธีกรรมนะ นี่เป็นต้นไม้ใหญ่สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม อันนี้ภายในซุ้มโคปุระนะคะ ภายในซุ้มโคปุระ อันนี้ทางเข้าปราสาทนะคะ ประธาน เป็นหินทรายขนาดใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะคะ สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม